บอกว่าเดี๋ยวแฟนสอบเสร็จบอกว่า ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเรียบเรียงนิดนึงคืองี้คืองี้ครับคือเป็นเพื่อนสนิทกันมากเป็นเพื่อนผู้หญิงที่สนิทที่สุดคนนี้
เร็วมาก
เขาอ่ะชอบคิดไปเองว่าทุกคนเป็นแฟนเขา
ว้ายพี่แพร
ไม่ใช่นะ
ใช่เวลาเขาแอบชอบใครปุ๊บเขาก็จะคิดว่าคนนั้นมีมีใจให้เราเหมือนกันเขาชอบคิดอย่างนี้
พี่แพร
ทีเนี้ย มัน <laughs> อยากฟังไหม
อยากฟัง
คือ
อยากค่ะ อยาก
เรา
มีวันนั้นสอบ
แล้วค่ะ
เราเราสอบ
เสร็จ
midterm เสร็จใช่ป่ะ midterm ใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาแล้วคือปกติอะเราก็ไปด้วยกันอยู่แล้วเหมือนแบบไปเที่ยวไหมแบบสอบเสร็จเดี๋ยวไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เดี๋ยวแฟนแพรจะมารับแต่ไม่ใช่แฟนนะคือคือ
ไม่ใช่เดี๋ยวกลับพร้อมกัน
บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมารับอ่ะแต่ว่าคนคนนั้นอ่ะเป็นคนที่แพรไปแอบชอบและคิดว่าเขาชอบเราเหมือนกัน
พี่แพร
ไม่รู้คิดทำทำทำไมถึงคิดกันไม่รู้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม เขาไม่มา
พี่แพร
เดี๋ยวนี้พี่พีทเมาฉ่ำอยู่นะ
ไม่
จริง
ไม่แล้วแล้วพอเขาเขาไม่มาแล้วยืนอยู่ตรงไหนนะ
ยืนตรงแบบ
ตรง
เหมือนกับไปรอดิ้งตรง ตรงข้ามตึกอะตรงข้ามจำข้ามตึกไม่ได้
มันแบบมันแบบมันตรงตรงศูนย์กลางที่แบบมีคนเดินผ่านเยอะๆอะ แล้ว พี่อ่ะวนไปถึงทางด่วนแล้วซึ่งมันไกลจากมหาลัยมาก โทรมาบอกว่า โทรมาร้องไห้เขาเขาไม่มา
มารับหน่อยเขาไม่มา
มารับหน่อยเขาไม่มา
พี่แพร
บอกว่าบอกว่าแพ้ก้าวขาไม่ออก
พี่แพร
ไม่ใช่ ก็คือว่าแบบพอพอมาถึงอะพีทก็แบบแกขึ้นรถสิแพรก็แบบ ลงมารับหน่อยได้ไหมก้าวขาไม่ออกแต่ก็คือเหตุการณ์นั้นทำให้รู้เลยว่าเออคนนี้แหละคือเพื่อนเราเพื่อนแบบเพื่อนรัก
แล้วแบบ แย่มากวนกลับมาชั่วโมงหนึ่ง
เพื่อนรักก็คือแบบนางก็จะมีวิธีปลอบใจอะค่ะว่า เฮ้ยเป็นอะไรอะทำแบบดีใจอะไรไหนเล่าซิทั้งที่เราร้องอยู่อะนางก็จะแบบแกดีใจอะไรไหนเล่าซิ
หลังจากขึ้นมาบนรถว่ะ
ใช่
ตลกมาก ไม่แล้วแบบก่อนจะออกบอกว่ามั่นใจนะว่าเขาจะมามั่นใจแพ้มั่นใจเอาความมั่นใจมาจากไหนอะ เพราะ
เดี๋ยวนี้เขาขี้เมาค่ะเมาฉ่ำอันนี้อันนี้เป็นแค่เรื่องเดียวไม่เป็นไรอันเนี้ย
จริงๆ
ไม่สต็อกน้ำจากหลัง
แค่เรื่องนี้อ่ะ
ประประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วแบบพอขึ้นรถมาก็กลัวแบบเห็นร้องไห้อยู่แล้วก็เลยถามว่าอ๋อดีใจอะไรล่ะอะไรเงี้ยให้แบบ
มาก
อ๋อ
ร้องจนลูกปวดอะเรื่องเนี้ย
จริงๆ จริงๆตลกวะ
ตลกเรื่องนี้ตลกจริง
ปีอะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า แต่ว่าจริงๆเรื่องเรื่องของฟางอ่ะมันมีแค่นั้นเองเหรอ
อะไรอ่ะพี่พีชอยากรู้อะไรอีกอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่แบบ จะไปต่างประเทศอ่ะเพราะว่าเลิกกันแล้วก็
หมูอร่อยมาก
ไปเจอกันที่คอนเสิร์ต ที่จองไว้อยู่แล้ว
อันนี้วันนี้ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่ทั้งแฟนและทั้งหลายๆอย่าง
พี่แพรแต่ขอบคุณนะ ที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า
เลิกเลิกกันเพราะอะไร
มันหลายไม่เพราะว่าตอนนั้นยังปรับปรับตัวเข้าหากันไม่ได้เพราะว่าเหมือนใช้ชีวิต
ไม่ใช่แค่กระเทยที่ชอบคิดไปเอง
feel เหมือนพี่บุ๋มพี่พีทไงพี่พีททำงานกลางวันใช่ป่ะแล้วเราเป็นคนกลางคืนไง เออแล้วก็เหมือนทะเลาะกันแรกๆเวลาไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แพงเนาะ
และยิ่งเขาเป็นฝรั่งเขาจะเป็น feel แบบ work life balance อะ
แล้วเขาต้องการอะไร
ทำงาน
แบบเป้าหมายชีวิตที่มันไม่ตรงกันอ่ะ
เออหนูก็เลยหนูก็เลยถามว่าก็คือถ้าจริงจังเธอก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะว่าฉันปรับของฉันไม่ได้งานมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลย
อ่าอ่า
คือตอนแรกก็เลิกกันไปแล้วแล้วก็เหมือนแบบ
แล้ว
หนูเองแหละที่ไม่อยากเลิกกับเขาหนูรักเขาไง
<laughs> ไม่หรอ
หนูรักเขาไงเออหนูก็เลยเออก็ลองกลับมาคุยกับมาจูนกันดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆปรับตัว
หรองั้นตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็คือความสัมพันธ์แบบกลับบ้านก็ good night ตื่นเช้ามาก็ good morning แค่นั้นเลยสองประโยคคุยกัน
แล้วเขาก็ไป ทำงาน
ใช่ หนูก็คือกลับไปเจอเขานอนแล้วเขาก็ตื่นมาเจอหนูนอน
เออเหรอ
จริงๆชีวิตเป็นอย่างเงี้ย แต่เขาก็โอเค
มีคนเป็นแบบนั้นไหมครับ
แต่เขาก็โอเคนะหนูก็รับได้เพราะหนูบอกว่าต้องเข้าใจนะเพราะว่าเราตั้งใจทำงานเพื่ออนาคตที่ดี
อ๋อแปลว่าแปลว่าเขาอ่ะ อยากได้แบบ moment แบบที่กลับมาเห็นเรา อยู่บ้านแล้ว
อ่า feel feel นั้นช่วงแรกๆอยากได้แบบนั้นกลับมาแล้วเจอหน้าเราอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นน่ะ ฉันต้องลาออกแล้วเธอต้องหาเลี้ยงฉันด้วยเอาไหม
หรอแล้วเขาบอกว่าไง
ไม่ ต้องเลยบอกว่าทำไมเธอก็ต้องทนเพราะงานฉันเป็นแบบนี้
เขาเป็นคนประเทศอะไรนะ
อังกฤษ
อังกฤษเหรอ
ใช่ อังกฤษแท้เลย
แล้วแล้วคุยคุยกันว่าแบบถ้าไปด้วยกันได้จริง จะอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่นู่นหรือเขาไม่คิดว่าจะอยู่ที่นู่นเหมือนกันทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่นะ
โอ้ที่นู่นไม่มีอะไรทำ คือประเทศอังกฤษฝนมันตก แบบทั้งวันมันแบบ คือบรรยากาศมันมันน่าเบื่อไงแล้วเขาเป็นคนขี้เบื่อชอบอยู่ประเทศไทย
อ๋อ
ใช่เขาก็เลย feel แบบว่าถ้าอยู่ที่นี่ได้ก็อยากอยู่ แต่ก็คือทางนี้ทางนั้นก็คือกู
อืม นี่คือแฟนฟางนะครับชีวิตของแฟนฟางนะครับ
แล้วตลกองค์มาหรือปะหนูไม่อยากอยู่ประเทศไทย
หรอแต่ว่าข้อดีคือเราได้สัญชาติไหม
<laughs> ใช่
ถ้าแต่งอะ
คิดว่าน่าจะได้ก็ได้พาสปอร์ตที่เป็นเนที
แต่เขาไม่ได้ไทยนะ เพราะว่าไทยขอยาก
อืม
เขาแต่งกับเราเขาก็ยังไม่ได้ไทย
ก็นั่นแหละ
ใช่ไหมครับเขาแต่งกับเราก็ยังไม่ได้ไทยเนาะแต่เรา
สงสารจัง แต่แค่เขามาเขาก็ได้อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์อะไรเยอะแยะละ
แต่เราจะได้สัญชาติเขา หรอ
เพราะว่าเขาเป็น native ไงเป็น native เลยอย่างเงี้ย
ไม่เพราะฟังตอนแรกอะครับไม่ใช่จริงๆคือฟังตอนแรกอะบอกว่าแบบ
พี่พีทเรา
เออหนูจะไปใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียแล้วนะ
ตลก ใช่ค่ะหนูจะ
หนูจะไม่กลับมาอีกแล้ว
หนูจะล่ำลาทุกคนแล้วค่ะ
ไม่ค่ะจริงๆนะเป็นเหตุแผนการที่ป้างอยากออกจากพี่ปูเฉยๆ อุ้ยหัวเราะดังมากก็เลยแอบแอบพูด
ไม่ทำงั้น
ไม่แต่ว่าตอนแรกคิดจริงๆคิดจริงๆค่ะ
ไม่ไม่ไม่ฟางจะไปจริงอะแล้วแล้วอะไรไม่ผ่านนะ
เหมือนเอกสารนะไม่ผ่านก็เลยว่าเออช่างมัน
วีซ่าไม่ผ่าน
ใช่ก็เลยทำงานเก็บตังค์ละกันบวกกับแบบความจริงอะพี่บุ๋มเขาแอบกระซิบหนูว่าฟังไม่ไปได้ไหมฟังไปแล้วพี่จะทำยังไงพี่
บอกพี่ผมไม่เห็นพูดอย่างนั้นเลยพี่ผมบอกว่าฟางไปเลยไปเลย
ไม่เขาเหรอเขามาพูดว่าแบบเออแบบอะไรนะ ใช่ไม่อยากรู้
หาส่งคนมาดูแลอีกนึกออกปะ
ใช่
อืมอร่อยมาก
จริงพี่บุ๋มพูดอย่างนั้นบอกว่าไม่อยากรู้จักใครเพิ่มเยอะแล้ว เหนื่อยแล้ว หนูก็เลยแบบโอเคหนูไม่ไปไหนก็ได้หนูก็อยู่กับพี่บุ๋มก็ได้
ไหนเอาหน้าตอนสีหน้าตอนพูดด้วย
เห็นไหมแค่มีแต่
ไม่พี่บุ๋มเขาบอกว่า
ฟางยาวแต่พูด
เห็นไก่อันนี้แล้วคือแบบมันอร่อยตรงไหนวะเนี่ยไม่มีหนัง
พี่พี ทพี่พีทชวนหนูคุยอ่ะ
โอเคโอเค
อร่อยมาก
เดี๋ยวนะเอาเอา TikTok เต็มมาโชว์หน่อยคนจะได้ follow เร็วๆอ่านที่บอกสร้างแล้วอ่ะ
ไม่มีไม่มี ยังไม่มี
TikTok ปลอม
TikTok ปลอมเหรอครับ
แอกหลุม
แอกหลุมอยู่
ชอบเอาไปส่องผู้ชาย
ไม่ พรุ่งพรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้หยุดครับก็เลยนอนดึก แต่ว่า นี่พี่บุ๋มอยู่นู่น กำลัง เคลียร์ของแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใจะเย็นๆนะเพราะว่าฟางฟางที่มีแมวลายไปแล้วเลย
ใช่ใช่ใช่หนูมีแมว มีแมวตัวลายลาย
อ๋อใช่ ก็คือ ฟางคูบอลนะครับเนี่ยแหละฟางฟางคูบอล
ฟังคูบอล
ใช่ฟังคู
คนนี้แหละ
นี่กลับคูบอลนะคะ
บอล
แต่ตลกกว่า
เดี๋ยวอะ
อะไรนะ
จริงว่าเนี่ยเดี๋ยวกลับคูบอล
วันก่อน
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าตอนที่หนูทำงานกับพี่แน็กไง
วันวันก่อนเมื่อวานที่พี่ผมต้องไปไลฟ์กับแน็กใช่
อ่าอ่าอ่า
แน็กเขาทำที่คู
ไหมคะ
ค่ะ
บอล
เราก็ไลฟ์กับแน็กที่พี่บอกว่าเดี๋ยวเขาไปดูเขาไปหาเขาไปอยู่เขาไปเฝ้าหนูด้วยนะ พี่ผมอุตส่าห์ดีใจจริงเหรอพี่พีทพี่พีทจะมาเฝ้าหนูจริงเหรอ อ้าวแล้วที่วันเสาร์พี่พีทไปไลฟ์หนูต้องไปเฝ้าปะเนี่ย
ไปสิ
ต้องมา นั่นพี่พีทนั่นพี่พีทไม่ต้องมาเฝ้าหนูเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูทำงานคนเดียวได้
เออ
ไม่ได้
ความจริงคือพี่พีทหา
ไม่
มันตลกมาก
เรื่องแบบว่าหาคนไป
นี่
นี่ไง
มัน
อีกเรื่อง
หมูฝอย
ตลก
หนึ่ง
ฉัน
อ่ะ
ไม่พี่พี่อยากไป
อันนี้
จริง
รับพี่บุ๋มกลับมาที่นี่
อันเนี้ยตลกอ่ะ
ๆพี่พีทหาเพื่อนค่ะเพื่อนไปเฝ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปนั่งเฝ้าตัวเองนะพี่บุ๋มดีใจบอกจริงเหรอพี่พีทพี่พีทจะมาเฝ้าเขาเหรอแล้ววันเสาร์หนูต้องไปไหมพี่พีทต้องไปนั่นพี่พีทไม่ต้องมาเพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูอยู่กับพี่จุ๋มพี่เก่งอะไร
เออ ตลก
ไม่ไม่ตอนแรกอะวัน
ได้
ไม่เขาอยากไปเต้นไงเห็นเขาเต้นปะเขาอยากไปเต้น
เสาร์อะ ไม่วัน จะบอกว่าวันเสาร์อะที่ที่ตอนแรกพี่บุ๋มอะคิดว่าเพราะว่าถ้าไปอะ
เออ
คือเขาอยากกลับไปเคลียร์ของที่บ้านแต่พี่ไม่ได้ติดไงก็คือไปด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวเขากลับบ้านเขาพี่กลับบ้านพี่ได้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
เออ แต่มันตลกมันเป็นจังหวะโบ๊ะบ้าที่แบบแล้วแล้วหนูต้องไปไหมคะวันเสาร์ก็ต้องไป
โอ้
แล้วพี่บุ๋มบอกว่านั่นพี่พีทไม่ต้องมาพรุ่งนี้หนูอยู่กับพี่จุ๋มพี่เก่งได้
ตลก
ไม่จะไป
เพราะวันเสาร์อยากให้มา
มันตลกทุกคนวินาทีนั้นน่ะมันตลกจริงๆ
นี่ไงแต่ลิ้นหมูฝอยฉันอันนี้
แต่ แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปคูบอลนะครับมีไปไลฟ์ที่คูบอลตอนสองทุ่ม
พี่พีทออกมาไลฟ์สดยอดคนดูขึ้น
ถึงกี่โมง สองทุ่มถึงกี่โมงคะ
ถึงตีสามค่ะ
อยากไปอยาก
เฮ้ย
<laughs> รอดูเลยพี่พีท
อยากไปเหรอ
ตีสาม
ไปอ่ะ
ไปดิ
รอบที่แล้วรอบที่แล้วพี่พีทบอกเขาไปค่ะว่าพี่พีทได้กลับบ้านกี่โมงคะ
สนุกนะ รอบนี้กลับคือว่าโหตีสามถ้าถ้าไปนั่งโต๊ะมีโต๊ะต้องสามตัวหนึ่ง
เห็นไหม ใช่
จะได้กลับเช้าครับ
ใช่เขาจะเริ่มเป็น
เช้าเลยเหรอ
feel แบบว่าหลังหลังเสร็จงานแล้วก็คือมีรายการสัมภาษณ์ค่ะ
เฮ้ ย นี่มันเต้าน้องนี่
ใช่
เอาเพิ่มไหม
ใช่ถูกต้องครับ
ตายค่ะ
เอามาโชว์ทุกคนหน่อยน่ารักมาก
อะไรตัวนี้เหรอ
ตัวนั้นน่ะใช่ใช่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะขอทำรหัส้ก่อน
โอ ยมันน่ารักมากมอนชี
เป็นมอนชีใส่ชุดผีครับ
แล้วเปิดมาก็เป็นหน้าน้องอร่อยอ่ะพี่แพรหยุดกินละอ้วน
เออ เห็นไหมอร่อย
อืม
เห็นไหมแค่มีแต่ของอร่อยแบบ
อืม
พากันอ้วนไง
พี่แพรไม่ได้นะ
พี่พี่ร้องเพลงอย่าเพิ่ง
พี่พีทร้องเพลง
จำคีย์ไม่ได้แล้ว
พี่บุ๋มหัวหมีขาวคือแพนด้าปะ
อ๋อเขาถามว่าให้ถามฟางว่าทำไมฟางไม่ชอบไทย
ต้องเคยมีแฟนไทย
ไม่ใช่เขาคงหมายถึงประเทศไทยฟาง
อ๋อทำไม
ฟางก็ไปเรื่องแบบอย่างนี้ตลอดเลยนะอ่าทำไมทำไมถึงไม่ชอบผู้ชายไทยอ่ะฟางเคยมีแฟนไทยอ่ะ
ไม่ก็เคยก็
อันนี้คืออะไร
พูดว่าไงดีเรารู้สึกว่าแบบเราก็เคยคบใคร
ทำรหัส
พี่พีชวนหนูคุยเห็นปะ
เล่าเล่าไปด้วยสิทำไปด้วย
เดี๋ยวมันไม่มีสมาธิ
เดี๋ยวรหัสผิดแค่มันไม่คุยกับใครมันยังใส่ต้นทุนกับไอ้นี่ผิดเลยพี่พีท
ครั้งครั้งสองครั้งเองพี่คิว
ก็ทุกคนถามเมื่อกี้ทุกคนถามมาว่าทำไมฟางไม่ชอบไม่ชอบอยู่ประเทศไทยฟางบอกว่าฟางไม่ชอบผู้ชายไทยเห็นไหม สิ่งที่เป็น
ไม่คือแบบแฟนไทยอ่ะก็เคยมีมาแล้วแล้วพอแบบเลิกกันไปเราก็รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เราอ่ะมันเป็น
อืมอืม
feel แบบสายฝอมากกว่าเราก็เลยลองคบฝรั่งดูแล้วก็เข้าวงการแล้วก็ออกไม่ได้แล้วค่ะ
มาพี่แพรหนูช่วยมามา ได้พี่แพร
แล้วไปรู้จักได้ไงนะครับ
เขาอยู่บ้านใกล้กัน ใกล้กับหนู คือ ไม่ได้คือมัน
แล้วว่าไงเอาใหม่
คือไม่รู้จะเล่ายังไงดีเดี๋ยวดูเป็นคนแบบไม่ดี
ใช่เหรอหมายหมายถึงว่า
มีคนสะกดใส่
ฝรั่งที่มาจากอังกฤษมาอยู่ข้างบ้านหนู
มันไม่เชิงข้างบ้านขนาดนั้นแต่ว่าก็อยู่ละแวกเดียวกัน เอางี้คือรู้จักกันจากอจแล้วคือคุยกันเป็นเพื่อนมาประมาณปีหนึ่งเลยนะ
อ่าฮะ
ปีหนึ่งแต่ว่าไม่เคยเจอหน้ากัน
โอ
อ่า
แล้วจำได้ว่าวันนั้นอ่ะคือเลิกงานเสร็จด้วยความเป็นเจอกันครั้งแรกคือวันศุกร์สิบสามค่ะ
โอ
แถวคอนโดพี่บุ๋มเลย
พี่พีไม่ได้ขายแล้วหรอกพี่พีอะเพราะว่าพี่พีไม่ได้ทำอาหาร
อยู่
พี่บุ๋มช่วยด้วยพี่พีชวนหนูคุยอ่ะ
อยู่ยี่สิบสี่
เดี๋ยวนะทุกคนไปดู
แบบ
เดี๋ยว
พูดง่ายนะ
กี่อันแพรไม่เยอะเนาะ
หนู เดี๋ยวทุกคนขอเตรียมรหัสก่อนได้ไหม เราเราเราต้องลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวเตรียมรหัสแล้วเดี๋ยว
ไม่ป้าต้องขึ้นแล้ว
ใช่เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวไปเจอกันที่เดิมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เดิมนะ
อย่าเพิ่งพี่พีอย่าเพิ่งลง
ไม่ลง
เอาเหรอ
ไม่
ลงไม่ได้เพราะว่าต้อง
ไม่ชอบค่ะอ๋อให้ลงใน TikTok
ไม่ได้ยังลงไม่ได้อยู่ดี
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายถิ่นฐานไปอีก
ไปอีกไปอีกที่ไปอีกที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ที่แต่ว่าเดี๋ยวไอคิวจะทำ ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าบางคนที่แบบเพิ่งเข้ามาตามใหม่แล้วอยากเข้าไป เอฟ ของเล่นนะ เดี๋ยวไอคิวจะ แปะพิกัดให้เนาะ ทำสติกเกอร์ให้
ชี้แม่ลูกเหรอ
ที่เป็นผู้ติดตามตอนนี้พี่บุ๋มผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วนะ ผู้ติดตามเยอะๆค่ะ นี่นี่นี่นะคะ ก็คือบ้านน้ำเงินเนาะอ๋อแล้วคอมเมนต์ไปไหนอะพี่พีท
ต้องเลื่อนอ่ะมันแฮงอ่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนี้พี่พีพูดเก่งมากชวนคุยฉ่ำเลย
หรือถ้าเราสลับกล้องมันจะมาปะเอ้าวิคอมเมนต์พังเหรอ ไลน์ในนี้ตอบมันทำตะกะ
มันทำไม่ได้ครับมันทำมันทำรหัสไม่ได้
เขาบอกว่าทำไมไม่ชอบประเทศไทยคะเท่ากับไม่ชอบคนไทยงงไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันคืออะไร
เห็นไหมทุกคนถามมาป้าก็ต้องตอบคิวตอบแทนหน่อย
เพราะว่าคนไทยมันชอบเป็นเสรีบูรี่ค่ะ
อะไรอ่ะ
เอาก็เรื่องจริง
เรื่อง
ไม่ตายไหม
คนไทยทำตัวเหมือนจะเปิดกว้างเปิดใจแต่ก็จริงๆแล้วก็ไม่ ก็ขี้อย่างนั้นแหละ
เออ เออ ไม่ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ที่เคยเจอมามันเป็น feel แบบ toxic relationship อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่า ลองอยากลองอะไรใหม่
ฝรั่งอ่ะเขาฝรั่งเขาไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่หยุ่มหยิมไม่จุ่มจิ๋มเขาแบบเขาเหมือนเป็นมีโลกทัศน์ที่กว้างเขาเขาเหมือนเขาถึงเป็นประเทศประเทศที่พัฒนาแล้วหรอป่ะ <laughs> แต่เราเป็นประเทศด้อยพัฒนาคนในสังคมส่วนใหญ่ก็จะด้อยพัฒนาตามแบบนึกออกไหม อ๋อมันเรื่องจริงคือประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาก็จะมีความคิดอีกแบบหนึ่งละคนเขาก็ต้องรู้ว่าพัฒนายังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เข้าใจนะหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่า มันจริงๆนึกออกปะ
ไม่ไม่เขาเขาแค่หมายถึงว่าเขาน่าจะแค่แบบเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีมาจากแค่บางคนครับ
ๆเออ
ไม่ได้เหมารวมแบบนั้น
ไม่ได้เหมาหรอกหมายถึงว่าพูดให้ฟังขำสัมภาษณ์คุณพีทต่อเปิดด้อมเพิ่ม เปิดด้อมเพิ่มไหมคะ
ต้องถามเลขาเพราะว่าถ้าเลขา
พี่พีรู้ยังว่าตอนนี้คนขอคำร้องเข้ามากี่กี่คน
ก็น่าจะเปิดได้อีกด้อมหนึ่งเลยอะ
ถูก สี่พันห้าร้อย คนวันนี้หนูเข้าไปดู โอ้
ไม่คืออย่างนี้ครับถ้าใครอยู่ในด้อมน่ะจะรู้ว่าจะมีคนเหมือนแบบ
หรือป้าฉันถามเลยดิ
เป็น moderator คนหนึ่งเนาะก็คือ
ถ้าเราเปิดอันนู้นเรา
ก็คือเพื่อน
พีคิว
แล้วเราเปิดอันนี้อยู่แป๊บหนึ่งได้ไหม
เพื่อนเพื่อนชื่อ อี คิว อ่ะเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วคือเขาบอกว่าถ้าถ้าเปิดอีกด้อม